หลังจากที่โดนลืมไปเป็นปีตอนนี้ Jinna ก็กลับมาพร้อมกับการ buff ที่แรงมากๆในตอนนี้ หลายคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่า Jinna ตอนนี้มันโหดขนาดไหนคลิปนี้ผมจะมาสอนให้หมด ตั้งแต่การออกของไปจนถึง combo ที่ทำให้ solo rank ได้ง่ายขึ้น หลังจากการ buff ครั้งนี้ทำให้ skill หนึ่งและ skill ulti แรงขึ้นมากๆครับ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยคือฟื้นฟูเลือดเดือดมากๆทำให้เราเนี่ยเข้า fight ได้รัวๆ damage ใน fight เนี่ยดีขึ้นครับแล้วมาพร้อมกับการปรับ item อย่างไกอาครับซึ่งมันเหมาะกับตัว Jinna มากๆทำให้ตัว Jinna เนี่ยคือเข้า fight ได้รัวๆแบบไม่ต้องกลัวโดนล้วงเลย สรุปง่ายๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ย Jinna เนี่ยเข้า fight แล้วอาจจะต้องมีหนีออกมาบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเข้า fight ไปแล้วเนี่ยยืนคุกวงใน ยืนกลางวง fight ได้เลยครับยืนแช่ได้เลยเพราะว่ามันมีดูดเลือดอยู่ในตัวครับซึ่งมันแทบจะไม่ล้มนะครับผมถ้าเกิดมันไม่โดน damage หนักจนเกินไป ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเดี๋ยวผมแวะมาแนะนำเซต item rune พลังแฝงกันก่อนนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาดูที่รองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยจริงๆเนี่ย Jinna เนี่ยมันก็ boost ต้านสถานะสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกมนั้นเนี่ยตัวฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีตัว ซี ซี หนาเยอะๆนะครับเช่นตรงกลางเป็น ยู เอ ครับที่ ซี ซี ไม่ได้หนาเป็นอิกกี้อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเล่น boost เจาะเวทได้เลยมันจะแรงมากๆนะแต่ถ้าตรงกลางเนี่ยเราเป็นตัว ซี ซี หนาอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามอ่าตัวอะไร ซี ซี หนาๆบ้างเป็นอิกนิดก็ได้อ่ะอิกนิดก็ ซี ซี เยอะนะครับหรือว่า roam อาจจะเป็นพวกโตโร่อะไรพวกนี้นะครับเป็น boost ต้านสถานะจะดีที่สุดนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Agony ครับ Agony นี่เป็น item key เลยนะต้องออกทุกเกมนะครับผมพอผมได้เป็น Agony มาแล้วเนี่ยผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดเล็กมาก่อนเนาะเพื่อจะเอามาเพื่อจะเอามา combo กับ skill หนึ่งแล้วก็ combo กับพลังแฝงที่ผมจะเอามาเนาะมาทำให้ผมเนี่ยอ่าอาจจะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยแล้วใน fight เนี่ยผมอาจจะยืนสู้ฟื้นเลือดสู้นะครับผมมันจะยืนได้งานอ่ะมันจะยืนได้นานขึ้นนะครับและการที่ผมเอาดูดเลือดเล็กมาก่อนนะเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ย combo กับไกอาที่ผมจะออกในชิ้นต่อไปได้ด้วยเนาะไกอาเนี่ยมันคือความสามารถมันคือยิ่งเราเสียเลือดมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะเพิ่มฟื้นฟูเลือดมากเท่านั้นนะครับก็คือเราจะดูดเลือดแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมออกไกอาได้เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นดูดเลือดเต็มนะครับผมอ่ะ item มันก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะเป็นดูดเลือดเต็มนะครับแล้วผมก็จะมาออกเป็นอ่าเจาะเกราะเวทนะครับผมที่เป็นผ้าคลุมเขียวนะผ้าคลุมเขียวเนี่ยอ่าที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่ามันให้พลังเวทเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ให้เลือดเพิ่มขึ้นมาให้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าระหว่างผ้าคลุมผ้าคลุมเขียวกับโซลิงออร่าถามว่าอันไหนแรงกว่าโซลิงออร่าอาจจะแรงกว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราออกเนาะอย่างเช่น Jinna เราต้องการลด cooldown ไหม Jinna อาจจะไม่ได้ต้องการลด cooldown ขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องการ stat ที่มันเป็นพลังเวทแล้วก็เลือดมากกว่าลด cooldown เนาะเพราะว่า ulti ของ Jinna เนี่ยมันใช้รอบเดียวนะครับผมต่อให้มีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยใน fight มันไม่มีโอกาสที่มันจะทำได้สองรอบอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย item เจาะเกราะเวทที่คุ้มกับ Jinna เนี่ยมันคือผ้าคลุมเขียวนะครับทีนี้เรามาดูการทำงานของ passive ของเสื้อเขียวกันนะครับอ่าสำหรับพลังเวทเนี่ยมันจะเอา สองเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังชีวิตเนี่ยมาเป็นพลังเวทนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วยนะครับผมส่วนเจาะเกราะเนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมก็เอา สามเปอร์เซ็นต์ ของของโบนัสพลังชีวิตนะครับ ซึ่งพลังชีวิตของ Jinna มันเยอะอยู่แล้วเนาะไอเทมที่มันออกมาเนี่ยมันเพิ่มเลือดทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอาโกนี่ไกอาหรือว่าเรียเบสซิ่งนะครับผมหรือว่าเป็นผ้าคลุมเขียวอันเนี้ยเพิ่มเลือดหมดเลยนะครับแต่ถามว่าค่าเจาะเกราะเนี่ยมันก็ไม่ได้มากเท่ากับโซลิงออร่านะครับผมแต่ว่ามันได้พลังเวทมันได้เลือดมันได้เจาะเกราะเพิ่มเข้ามาผมว่าอันเนี้ยมันโอเคแล้วสำหรับตัวของ Jinna เนาะเพราะว่า Jinna เนี่ยมันแรงที่ ulti แล้วก็ passive นะครับไอ้ค่าลด cooldown มันเลยไม่จำเป็นที่ต้องใช้อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะสำหรับไอเทมที่สุดท้ายเนี่ยผมให้เลือกเป็น สอง ตัวเลือกนะครับ ก็คือเป็นมงกุฎครับแรงๆไปเลย หรือว่าเป็นสมุดเขียวครับ แรงด้วยแต่ถึกด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ลด cooldown เข้ามาด้วย ถามว่า สอง ชิ้นนี้อันไหนแรงกว่ามงกุฎแน่นอนครับ ผมลอง test มาละมงกุฎเนี่ยคือแรงกว่าเข้าไปปั่นปั่นแป๊บเดียวตายเลยนะ แต่ถ้าสไตล์มันมันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะ สไตล์ผมเนี่ยผมชอบ burst นะครับ แต่ถ้าเป็นบางคนเขาอาจจะชอบเป็นสมุดเขียวมากกว่าเนาะมันให้ความอึดมาด้วยนะ ความอึดก็คืออ่า passive ของสมุดเขียวเนาะยิ่งเราพลังเวทเยอะเราก็ยิ่งได้ลดความเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็มีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยทุกๆ หนึ่งร้อย หน่วยของพลังเวทนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบมงกุฎครับแรงๆโอเคจบไปสำหรับไอเทมเนาะต่อมาที่พลังแฝงครับ พลังแฝงหลักเนี่ยผมจะได้เป็นโล่นะ Secret Protection นะครับ ก็โล่นี้มันจะเด้งมา แล้วมันก็จะเพิ่มโล่ให้กับเรา แล้วก็เพิ่มดูดเลือดเวทแวมไพร์เข้ามาด้วยนะครับ พลังแฝงรองสีเหลืองเนี่ยผมเล่นเป็นลด cooldown ulti นะครับผมกับเพิ่มเจาะเกราะนะครับ ส่วนพลังแฝงรองสีแดงเนี่ยผมเล่นเป็น Devil นะครับไม่ใช่ดิ Devourer นะครับผม Devourer เนี่ยถ้าเกิดเราฆ่าหรือว่าเรา assist ได้เนี่ยเราจะให้คือเราจะได้พลังชีวิตเพิ่มมานะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นไฟได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นต้านสถานะนะครับ อันนี้คือดีมากๆสำหรับตัวของ Jinna เพราะ Jinna ต้องเข้าไปคุกวงในอยู่แล้ว การได้ต้านสถานะเพิ่มมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยหลุดจาก ซี ซี ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับพลังแฝงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน rune เนี่ย rune สีแดงเนี่ยจะเป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็สีม่วงจะเป็นสปิริตสิบ เม็ดนะครับผม แล้วก็เป็น Strength สิบ เม็ด rune ก็จะแบบนี้เลยนะครับ ส่วน spell spell ก็ยังคงเป็น Flicker เพราะว่า Jinna มันต้องล้วงนะครับ เอา Execute ไปเอาหัวร้อนไปก็ผมว่ามันไม่ work นะครับ ผมลองแล้วเป็น Flicker มันดีสุดมันเข้าไปล้วงตัว damage ได้นะครับ โอเคสำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงก็จะประมาณนี้ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเช็คให้ผมนิดนึงว่าได้กดว่าได้กดติดตามผมหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับ หรือว่าจะช่วยการสนับสนุนเนี่ยก็กดไลค์คลิปนี้หน่อย หรือว่าคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมเพื่อให้มันเปิด engagement ของช่องผมนะครับผมโอเค ถ้าทำทุกอย่างแล้วผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด skin rare เพียบการันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ขั้นเทพ in dot th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มาสอนเล่น Jinna หลังได้ buff นะครับ Jinna เนี่ยเอ่อเป็น mage ที่มีการ buff มาอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ยังไม่เข้า meta สักทีนะครับผมคิดว่าการ buff ครั้งนี้อาจจะทำให้ Jinna เนี่ยเข้า meta ก็ได้เลยนะครับเพราะว่า buff มาแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งผมไปลอง test มาแล้วเนาะแล้วก็การฟื้นฟูเลือดจาก skill หนึ่งเนี่ยก็ฟื้นฟื้นฟูเลือดได้ดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาให้ดูการเดินเกมแล้วก็สอน combo ด้วยนะว่าเราจะต้องเข้าคอมอ่าเข้าประมาณไหนใช้ combo อะไรนะครับโอเคยืนเลนแบบนี้ก็พยายาม อ่าปา skill ให้โดน creep ด้วยแล้วก็ให้โดนคนด้วยนะ skill หนึ่งเนี่ยมันจะปาออกไปรอบตัวนะมันปาออกไปสองลูกนะครับ มันจะมีลูกหนึ่งที่ล็อกเข้า creep กับลูกหนึ่งที่ล็อกเข้าฮีโร่นะครับผมก็ใช้ skill หนึ่งในการต่อเลือดได้แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยก็เป็น skill ที่ฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับผมก็ปาสแตมไปเรื่อยๆได้เลยนะอ่ะตรงนี้เราสามารถเดินใส่ได้เลยนะ เพราะว่าอ่าต้นเกมเราก็สู้ได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันพอสู้ได้นะครับ skill สองของ Jinna เนี่ยจะเป็นการระเบิดพลังรอบๆตัวเนาะแล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็จะเป็นการอ่าสร้างลูกประคำออกมารอบตัวนะครับวิ่งไวขึ้นสร้าง damage เรื่อยๆเนาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอึดขึ้นด้วยนะเคล็ดลับในการใช้ ulti ให้อึดเนี่ย อ่ายิ่งศัตรูอยู่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ulti เราเนี่ยมันจะอึดขึ้นเท่านั้นในตอนที่เราอยู่ในโหมด ulti เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดศัตรูยืนกันสามตัวสี่ตัวใน fight เนี่ยเรากด ulti แล้วก็วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับผมตัวเราจะถึกมากๆ อ่าแล้วส่วน passive เนี่ย passive จะทำการตีครบห้าครั้งนะครับทีที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยลูกประคำออกไปตรงๆนะครับผมซึ่งแรงนะครับ passive อันนี้คือผมว่าเป็น damage หลักเลยนะครับ damage หลักที่แรงๆแบบ burst burst อ่ะมันคือ skill สองกับ ulti อ่ากับ passive นะครับส่วน ulti กับ skill หนึ่งเนี่ยมันคือ skill ที่อ่าเขาเพิ่ง buff มาแหละเพราะว่าคือมันไม่ได้แรงไงแต่ buff มาตอนนี้คือคือโอเคคือมันเป็น damage เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่า damage หลักมันก็ยังคงอยู่ที่ passive กับ skill สองอยู่ดีนะเพราะว่ามันแรงกว่า นะครับผม แต่ passive นี่คือจะแรงที่สุดละ อ่ะเราก็ปาปาไปนะครับผม จินน่าจะเป็น mage ที่ไม่ได้เก่งต้นเกมแต่ว่าเริ่มเก่งในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับผมเพราะฉะนั้นต้นเกมก็จะแบบไม่ได้มี Impact อะไรมากแต่มันก็พอเล่นได้นะแบบเดินถูๆไปนะครับ ตัวเราถึกขึ้นเยอะนะครับผมตัว skill แทบจะไม่เจ็บตอนที่เราเปิด ulti เนาะแล้วก็มีพลังแฝงเพิ่มโล่ด้วยครับเรียกได้ว่าเป็น mage ที่ค่อนข้างครบเครื่องอยู่นะคุกวงในได้ดีครับโอ้ยโว้ ชุดเดียวตายเลย อ่าแล้วก็แผ่นนี้มันมีบอร์ดเข้ามาเนาะ อ่าเวลาที่เรา เกิดมาจากบ่อใหม่ๆ หรือว่า เราเพิ่ง warp กลับบ้านเนี่ยแล้วเราขี่บอร์ดมาเนี่ยเราสามารถขี่บอร์ดชนแล้วก็เอาตัวไถเปิด ulti ไถได้เลยนะครับ อันนี้ผมรับ ulti เข้ามาเนาะผมก็จำเป็นที่จะต้องเปิด ulti ครับไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะตายได้นะครับ เล่นเอา safe safe ก็กด ulti ไปนะครับผม โอเคทำให้เขาเสีย ulti ก็โอเคละถึงแม้ว่าเราก็เสีย ulti เหมือนกันก็ต่างฝ่ายต่าง เดินเกมไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่มี ulti Jinna จะเก่งก็ต่อเมื่อมี ulti นะครับไม่มี ulti นี่ตัวอย่างกากนะครับผม <laughs> ก็ไม่ได้กากขนาดนั้นแต่มันพอเล่นได้แต่ว่ามี ulti คือมัน god เลย ผมติ๊กบอกเพื่อนนะว่า ulti ผม cooldown อยู่นะอันนี้ก็สำคัญอยู่ในการ ติ๊กบอกเพื่อนนะ ไม่มีคนเปิดให้ให้ผมเปิดให้ได้เลยนะ โอ้ย โอเคผมไม่ได้ละ อืมผมเข้าไปแทงมาเกือบหลับเหมือนกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะ น่าจะเคลียร์ได้อยู่ครับ
creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคไบรอนอยู่ล่างครับตรงนี้เดี๋ยว warp กลับบ้าน โอ้โหไบรอนมันโซโล่เพื่อนเรารัวๆเลย <laughs> รูปเกมตอนนี้ต้นเกมสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมลงไปปิดไบรอนก่อนนะ ถ้าเกิดผมมี ulti อาจจะสู้ได้ตอนแรกผมไม่มี ulti คือสู้ไม่ได้เลยแต่ไม่รู้ว่ามี ulti จะไหวหรือเปล่าด้วย แต่โตโร่มาแล้วครับตรงนี้เราดู map แล้วเราเปิด ulti แทงให้ก่อนเลยครับโตโร่ขวิดเข้ามา ได้ไหมได้แหละทุกคนลุมขนาดนี้ถ้าเกิดไม่ได้นี่ก็ nerf นะไอ้ไบรอนเนี่ย <laughs> โอเคผมจะออกเป็นคาถาดูดเลือดต่อนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปวิ่งไล่คนนะเราเคลียร์กลางก่อนครับเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็ค่อยเล่นไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปวิ่งไล่คนเผื่อ creep ตีป้อมเราแตกอันนี้ก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะเห็นฮีโร่แล้วแบบโอ้ยต้องใส่นะครับใจเย็นๆนะครับเคลียร์ creep ก่อนนะครับสำคัญกว่า ตอนนี้ผมว่าเราต้องคุมแม่น้ำตรงกลางให้ได้ก่อนโอเคมีโตโร่มาช่วยคุมเฮ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปค้ำไปก่อนครับปา skill หนึ่งไป skill หนึ่งเรามันเด้งเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไปปาหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผม skill หนึ่งโกล่าก็น่ารำคาญนะทุกคนซึ่งมันแรงอ่ะ เกระวังแก๊กดึงด้วยนะ อ่าแล้วแก๊กไม่ได้ดึงผมแล้วโตโร่ควิดให้ไหมครับตรงนี้สวยงามครับแล้วผมเปิด ulti ค้ำให้เลย จังหวะที่ต้องได้จังหวะที่ต้องได้แล้วครับไปสุดครับไปสุดครับแล้วผมจะอีกตัว อืมตีหมดก่อนครับ โอเค ผมถอยละ ก่อนกลับไปแล้วผมแวะไปเคลียร์ล่างก่อนหนึ่ง wave นะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยอยู่กลางหมดเลยแล้วก็ตายสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เราสามารถแวบแวบไปหาเงินได้แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องรีบ warp กลับนะครับไม่งั้นเนี่ยคือโดนไปด้วยนะครับผมโอเค warp ไกลๆหน่อยนะ ผมบอดมาครับถ้าเพื่อนเอาผมก็เอาอะไปไหมล่ะ โอเค ลองแก๊กดึงเหมือนเดิมครับไปโดนแก๊กดึงก็พออันตรายครับ แต่เราอาจจะไม่ตายนะถ้าเกิดโดนแก๊กดึงเราอาจจะแบบกด ulti วิ่งออกมาได้ทัน ตอนนี้ผมใกล้ได้ไกอาแล้วถ้าผมได้ไกอาผมน่าจะแทงได้ในในระดับหนึ่งเลย ตรงนี้เรารอโตโร่เปิดให้ก่อน โตโร่เปิดผมตามโตโร่ยังไงโตโร่ยังไงครับจังหวะนี้นะคอสบอกไม่ไหวแล้วเปิดให้ก่อนเลยละกันแล้วผมตามครับคุกวงในด้วย ulti แล้วเก็บเข้าไปสองแล้วครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดครับไล่ตีไล่แปะไปครับผมเก็บมาสาม ก็จะได้เห็นแล้วน้องสำหรับ combo การเล่นใน fight นะครับเปิดตีก่อนนะครับผมแล้วก็วิ่งเข้าไปบึ้มด้วย skill สองแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งแล้วก็กดตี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 ธรรมดา skill หนึ่ง cooldown มาก็ใช้ skill สอง cooldown มาก็ใช้ นะครับผม combo มันง่ายๆเลยนะครับแค่ต้องดูจังหวะเข้า fight นะไม่ใช่เขายิงกันห้าคนอยู่ๆก็วิ่งเข้าไปเลยอันนี้ก็มันจะบ้าเกินนะครับ ก็ดูด้วยนะครับถ้าเกิดมันมีเพื่อนซ้อนโอเคเราจะเปิดจังหวะให้ก่อนได้แต่ถ้าให้ให้แทงเปิดให้ก่อนมันก็จะดีนะครับตรงนี้ผมปิดหลังครับแล้วผมเดินไถ่เหมือนเดิมครับ หลักสูตรเดิมว่าผมเดินถ่ายเดินถ่ายเดินตีครับผมแล้วเก็บคิวมาได้ครับตรงนี้ แล้วโกวาล่าก็คือโดนไปด้วยครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราข้างได้แล้วทุกคน ผมคิดว่า damage ฝั่งนู้นยังไม่พอที่จะปิดผมอะ แบบนี้เขาอยู่กันห้าคนผมก็น่าจะเดินใส่เข้าไปได้นะแต่ก็ต้องระวังแก๊งตูดด้วยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีไบรอนอะที่รู้สึกว่าแรงๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมเปิด ulti ไล่นะ ulti เราเนี่ยอ่า cooldown ลดลงนะครับ ไม่สิต้องบอกว่าลดลงจากเมื่อก่อนเยอะมากๆตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัส fight ก่อน ได้ไหมได้แหละโอเค มันเคยมี patch ก่อนหน้านี้ครับที่มันปรับ cooldown ulti เนาะทุกคนเอออย่างที่ผมบอกไปเจน่าถูกปรับมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเริ่มโอเคละ เดินถูเลยครับเดินถูครับเดินถูดูดิเลือดแทบไม่ลดทุกคน <laughs> ทำเป็นแท้งอ่ะ โอเคชิ้นต่อไปเราได้เป็นดูดเลือดละผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะ รับ creep ตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรีเลือดนะ อาจจะรีเลือดบ่อยหน่อยตัวนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้ไบรอนเลล่านะเราปิดก่อนปะ แต่เหมือนว่า ก็เห็นปะแต่ไม่เห็นนะผมปิดก่อนได้นะเนี่ย อ่ะผมเปิดให้ก่อนเลยมาเดี๋ยวเพื่อนก็มากด ulti ครับ รับ damage โอ้โหแล้วเกาะอย่างเยอะโอ้โหแล้วตีแรงมาก โอเคได้อยู่เพื่อนมาสวย ถ้าเพื่อนไม่มาทุกคนว่าเราไหวไหม ไม่แน่ใจเลยนะคือไบรอนดูแรงจังวะ ฮีโร่ตัวนี้ ผมอยากทำล่างอีก wave หนึ่งนะทุกคนแต่ว่า
ออกมาแล้ว
เพื่อนจะ fight แล้วผมว่าเราต้องไปไปเล่นนะเราเราเป็น mage นะ ผมมาทัน fight ไหมดีกว่าเอ้ยมาทันเลยดินี่ก็ไล่ลำครับแล้วก็เดินถูขึ้นไปครับ เอไม่อยากแทงป้อมมากมายครับได้มาหนึ่งตัวสองตัวครับโอเคละ อุ้ยฟื้นเลือดหนักอยู่นะ skill หนึ่งสี่ร้อยนะทุกคน ใช่ปะ skill หนึ่งหรือ passive นะ น่าจะเป็น passive ทุกคนที่สี่ร้อยอ่ะ ดูดเลือด เมื่อกี้นี้เรา passive ใส่ป้อมพันหนึ่งอะ damage แรงมากๆ จริงๆมันโดนมากกว่านั้นนะ แต่ว่าป้อมอะมันถูกทำมาให้สร้าง damage ได้มากสุดแค่ หนึ่งพัน นะครับ จริงๆ passive อาจจะพันกว่าเลยนะครับ ใส่มาก่อนแล้วกันมันไม่มีคีย์บังเนาะผมก็กลัวแก๊กดึงอ่ะ <laughs> ดูดิเขาคือเขาพยายามที่จะดึงอยู่นะ เฮ้ย อัดอัดเคดึงแล้ว ดึงแล้วครับ และตรงนู้นครับ เป้าหมาย lock on ครับ เราฟิกขึ้นได้ แล้วปั่นแล้วปั่นสวดมนต์ครับ สวดมนต์ครับ ไล่กับหลุมให้หมด หลวงพี่มาแล้วไอ้พวกผีร้ายทั้งหลาย อาตมาขอบิณฑบาต โอเคผมเคลียร์บนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโลกับเพื่อนตรงกลาง เพราะว่ามันไม่มีคนเคลียร์อะไรเลนบน damage จาก passive คือ หนึ่งพัน นะ พันหนึ่งร้อยเลยก็คือแรงนะครับ แล้วตอนเราเปิด ulti เราเราลำอ่ะแป๊บเดียวครับ passive ติดนะครับปา skill หนึ่งเหมือนกัน โอ้ โห โอ้โห เจอ creep โกวาล่าเข้าไปก็เคลียร์เหนื่อยอยู่นะเนี่ย โอ้ ผมต้อง warp แล้วอะเลือดผมไม่มีเล่นอะ อาจารย์เอ๋ปุ๊บ ปุ๊บหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บชึบปุ๊บอ่ะอ่ะโดนหอกชึบปุ๊บอ่ายังได้อยู่แล้วเวเลสเหยียบสวยงาม อ่ะแล้วหมดเดหมดตี้เดหมดตี้เดแบบนี้เดินถูเดินถูเดินถูแล้วตีธรรมดาตีธรรมดากด skill สองครับแต่ว่าเก็บมาไม่ได้ครับเหลือโกล่าแค่คนเดียวครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ กลับบ้านนอนครับผม อ่าแล้วมีโอกาสที่จะได้จบบ้านนะเนี่ย ไม่แต่ว่าอีกสิบกว่าวินะครับคิดว่าน่าจะได้บาแลกอะทุกคน อ่าโตโร่เจ๋วขึ้นมาทันทีครับผมต้นเกมไม่เป็นงี้นะ <laughs> เอาเรื่อง จัด เอาไปสามทางครับผมแบบนี้ประกันภัยมาแล้ว น่าจะสบาย คิดว่าไม่น่าจะจบได้นะเพราะเกิดกันครบแล้ว ถ้าเกิดเรา บวกไปแล้วเราตายหมดแบบนี้ก็โดนเอ็นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่น safe safe ดีกว่า เกมนี้เพื่อนก็ยังคงเอ็นดูเราอยู่นะให้ buff ฟ้าเรานะครับ ไปช่วยเพื่อนตี dark นะครับผมตรงนี้ว่างงานครับ ถ้าเกิดเขามาเราก็ต้องเป็นคนที่เข้าไปซัดนะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาก็ช่วยตีไปครับ ตอนนี้ของเราก็เต็มตัวแล้วนะครับ พร้อมที่จะระเบิดพลังใน fight แล้ว ตอนนี้เรามีมงกุฎแล้ว ผมอยากแบบกระโดดเข้าไปแล้วก็บึ้มกลาง fight เลย เดี๋ยวเราขอโชว์ได้ปะอยากหนึ่งห้า
เรียก Dark Slayer
แต่ว่าไม่อยากรับอติโกล่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วตรงนี้ครับ จังหวะชุลมุนครับหิวโหยครับ หิวโหยครับทุกคนครับทุกคนอยากได้เอ็ม วิ่งกันห้าตัวไล่หนึ่ง อันนี้มันใช้จำนวนคนเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เกมมันจะชนะแล้วผมก็ต้องมีแบบเล่นแบบบ้าๆกันบ้างนะครับ ไปทุกคน เขาเสียหนึ่งนะ creep ดันเข้าสองทางครับ ผมนี่พร้อม flick อยู่แล้ว ผมบอกเลย แต่ว่าไม่อยากโดน skill หนึ่งโกล่าครับ ก็ต้องรอนิดนึงครับตรงนี้ครับ flick เลยแล้วกันโป้ง เอ้ยรอดไปได้ ไม่เป็นไร ขอโกล่าติดไม้ติดมือไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแล้วผมแล้วผมโดนคิง โอ้โหเพื่อนรีบจบได้ปะรีบจบได้ปะรีบจบได้ปะ <laughs> ยิงผมแตกเลย <laughs> จีจีครับผม เป็นไงครับเราอ่ะอ่า พลัง จินน่าหลัง buff นะครับผมเอาเรื่องอยู่นะจินน่า ก็อาจจะมีโอกาสเข้า meta ได้นะครับ ก็ต้องลอง test กันต่อไปเนาะ แต่ว่าจินน่ามันก็ค่อนข้างใช้ของเยอะอยู่นะครับ ซึ่ง meta ตอนนี้มันก็เป็น meta ที่เล่นต้นเกมอ่ะ ถ้าเกิดพาจินน่าเล่นได้ ผมว่ามันก็อีกภาพหนึ่งอยู่นะ ตัวมันแบบว่าจะคล้ายๆกับโรเลออนเลยนะครับ ได้มาสองดาวนะครับผมตรงนี้สวยเลยครับ เกือบได้ดาวที่สาม ขาดแต้มอีกแค่ประมาณเจ็ดป่ะทุกคน damage สามสิบสองเลยครับผมรับ damage ไปยี่สิบสามนะครับกับรับ damage อันดับสองของทีมนะครับ โอ้โหตัวเลขครับสิบสอง สอง สิบสองนะครับผม เลขสองเข้ารัวๆครับตรงนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับจินน่าหลัง buff แล้วก็การสอนเล่นการเดินเกมการ combo ต่างๆ แล้วก็ set item นะครับผมก็คิดว่าคนดูมาดูคลิปนี้ก็น่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ